สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในหวยเซียนหนองคาย เซียนหนองคายงวดก่อนก็วิ่ง 0 กับ 3 เนาะค่ะ วิ่ง 0 กับ 3 ก็เข้าที่ 0 เพิ่นก็ให้ 09 05 07 เนาะค่ะ โอ้ย เสียดายเด้ เจ๊แดงไปจับ 50 53 โอ้ย ท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงเปลี่ยนแว่นใหม่ ซื้อสดๆ ร้อนๆ จักเท่าใดดอก 100 กว่าบาท 158 บาท โอ้ ถูก เจ๊แดงตัดนี่นะ 9,000 9,000 พี่น้อง เจ๊แดงตาบ่เห็นหุงเลย พอใส่ตัวนี้เข้าไป ทีวี แต่ก่อนทีวีมัว หน้าเจ๊แดงนี่ก็มัวไปเบิดนี่เนาะ อุ้ย ตอนนี้ชัดแจ๋วเลยค่ะ ดูใกล้ก็ชัด ดูไกลก็ชัด เออ เนาะ ซื้อตั้งแพง ตัดตั้งแพง ปีแรกนั่น ปีแรกตัด 4,000 เนาะ ก็อยู่ใส่ได้ปีหนึ่ง ปีกว่า มัว อันนี้ตัด 9,000 บ่พอนึกพอปี มัวอีกแล้ว บ่ชัด อันนี้ชัดชัดค่ะท่านผู้ชม เห็นท่านผู้ชมชัดชัดนะ เห็นชัดชัด <laughs> แผ่นดินไหว เกิดแผ่นดินไหว สะเทือนฮอดสกลนครค่ะ สะเทือนถึงตึก ไอ้ตึกเก้าชั้นของโรงพยาบาลสกลนคร ในเพจสกลนครซิตี้ เพิ่นว่าซั่น เจ๊แดงเบิ่งเนาะ แล้วก็ทีวีก็ออก โอ้ย ตาย้านเนาะค่ะท่านผู้ชม ขนคิงลุก ชัดถึงขนาดฮู้ว่าทาลิปบ่อันนั้นพุ้นเด้ ทาลิป พุ้นน่ะชัดแฮง หรือมันใหม่บุ แต่ว่ามันก็ 100 กว่าบาทหนึ่งก็ใช้ได้จัก 2-3 เดือน 4 เดือน เฮาก็เปลี่ยนใหม่ ก็บ่เปลือง ไคกว่า 9,000 ไคกว่า 4,000 อยู่เนาะ เสียดาย บวก 25 สายตาเจ๊แดง เอาไปเบิ่งเลขดีกว่า ขอเว้าเรื่องส่วนตัวหน่อยหนึ่ง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอ แล้วก็กดปุ่มติดตามอยู่ด้านขวามือนี่ คำว่าติดตามสีแดงๆ นี่ กดติดตามจะเห็นเจ๊แดงค่ะ เนาะ ท่านที่กดแล้วก็บ่ต้องกดอีก เดี๋ยวมันจะหาย จะปิดกั้นการมองเห็น จะบ่เห็นเจ๊แดงอีกเนาะ ท่านไปกดหลายเที่ย คือบ่เห็นเจ๊แดงจักเที่ย บ่เห็นตัว จะไปกดแล้วกดอีก ตรงหมากกระดิ่งห้ามกดอีก ทั้งกระดิ่งค่ะ ขีดทับนั่นก็จะบ่เห็นเจ๊แดง ถ้านั้นก็กดไลค์บ่อยๆ กดทุกคลิป คลิปหนึ่งแล้วกดไลค์แล้วเที่ยเดียวก็แล้วเด้อ ที่เป็นรูปสีดำอย่าไปกดอีกเด้อ ถ้ากดอีกจะบ่เห็นเจ๊แดงนี่แหละ คำว่าบ่เห็นเจ๊แดงเพราะหยัง ก็เพราะว่าท่านกดแล้วกดอีกเนาะ กดครั้งเดียว คลิปละครั้งเท่านั้น ถ้าโผล่ขึ้นมาอีกอะ บ่ต้องกดอีก ให้กดคลิปละครั้งก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เบิ่งข่าวค่ะท่านผู้ชม อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกัน นี่คืองวดก่อนเนาะค่ะ งวดก่อน งวดก่อน 0 กับ 3 นี่แหม เจ๊แดงไปเอาสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมาใส่ 50 53 พันนะ แล้วก็อันสูตรพ่อสีก็มี 5 ก็มั่นใจว่ามี 5 ตัว 5 กับ 6 เนาะ 50 53 พันตัว 60 63 พันตัวเนาะ เว้ย เซียนหนองคายเพิ่นก็ให้ที่ 09 ก็ยังบ่มอง <laughs> บ่มักเลขสูง บ่มักเลขเก้า โอ้ย ก็ว่าเจ้าว่าเก้าดับบนบ่ แปดดับบนไม่มาเพิ่นว่า เอา งวดนี้จะเป็นตัวใด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีมก็ทักมาค่ะ เติมตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอ สบู่เจ๊แดงนี่ก็หกก้อน 600 บาท ก้อนละ 100 ถ้าก้อนเดียว 130 ค่ะ ติดตา 130 บาท มีมอยเจอร์ไรเซอร์ มี อุ้ย หน้านุ่มนวล ลดฝ้ากระจุดด่างดำ เนียนนุ่ม ไม่แห้งกร้าน ลดเลือนฝ้ากระ ลดเลือนฝ้ากระเด้อค่ะเด้อ ถ้าหายจริงๆ ต้องกินยาสตรี แล้วก็ไม่ตากแดดนะ ช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใสเนียนนุ่ม ฝ้ากระเลือนลาง เพิ่นว่า ครีมสมุนนาโน่ก็ 800 บาทค่ะ 800 บาท เก็บเงินปลายทางทุกอย่างเลย หรือสะดวกโอนก็โอนได้ค่ะ แจ้งความประสงค์มา ขอเบอร์โทร เบอร์บัญชีมา อันนี้คือวิ่ง 4 กับ 1 ค่ะ วิ่ง 4 กับ 1 เน้นที่ 4 งวดก่อนคือบ่จังซี่วะเนาะ 41 นี่นะ มันสิออกอีกบ่ งวดก่อนก็ว่า 63 36 สิออกกลับเข้ามาอีก บ่กลับเข้ามาค่ะ งวดนี้ข้างบน 5 ก็ทิ้งไปเลย หลังจากออก 51 แล้วคิดว่าจะมี 5 บ่มาอีกเลยค่ะ แล้วหลังจากออก 44 กับ 46 คิดว่าจะมา 4 บ่มาอีกเลยค่ะ เนาะ เก้าสองตัวงวดนี้มันจะเหลือบ่คะ สิบ่เหลืออยู่บ่ บ่มีเก้าในนี่ 5 ก็บ่มีบัดนี้ สิเหลือ 46 นี่บ่ เพิ่นเด่นให้ตัวใด เพิ่นเด่นให้ 13 ถ้ามา 1 ก็คือ 13 ถ้ามา 4 ก็คือ 41 46 47 ค่ะ เจ๊แดงหลงมาเขียน 16 ไว้เทิงๆ ตาลายเนาะค่ะ ว่าสิเขียน 47 เพิ่นไปเขียน 46 เพิ่นไปเขียน 16 เอา 413 760 ค่ะ ตารางสามตัวนี้ถูกสองตัวแน่นอนนะคะ แล้วก็เด่นที่ 4 เอา 4 ไปจับ 41 43 47 46 40 13 16 17 10 นะ ถ้าเต็มนะ งวดก่อน 90 ตรงๆ เลยค่ะ อยู่ตรงนี้เนาะค่ะ นี่เนาะ 90 ตรงๆ เลยค่ะ เตรียมมา 5 เจ๊แดงก็ใส่ 50 53 นั่นตัว เห็นบ่นั่น เอ้ย 50 53 มันมานำกันอยู่ 36 อีกตัวหนึ่งจั่นแหล้ว งวดนี้ ถ้าพิจารณาค่ะ ถ้ามา 1 ก็สิ 13 16 17 14 ถ้ามา 4 ก็สิ 41 47 46 43 เอาพิจารณาเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ดูเจ้าอื่นมาประกบใส่กัน เดี๋ยวเจ๊แดงสิประกบให้เบิ่ง เอาสูตรพ่อสีมาจับให้เบิ่ง สูตรไม่มีสามตัวนี้ สิได้ตัวใดมาจับให้เบิ่ง ก็เอาเลขพ่อสีมาจับใส่ 4 กับ 1 เลยนะ ท่านผู้ชม เบิ่ง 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 เดี๋ยวคลิปหน้าเจ๊แดงสิเอาสูตรพ่อสีลงมาให้จับ หรือสิรอเลขไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเด้อค่ะเด้อ อาจสิเป็นของพ่อสีในคลิปหน้า เอามาจับกับเซียนหนองคายเลยเนาะ เพราะว่าศูนย์เลขวิ่งเพิ่นบ่ค่อยหลุดนะ เซียนหนองคายสองตัวมาตัวน่ะเนาะ ส่วนมากก็สิออกแต่บนเด้ล่ะ ตามที่เบิ่งเนาะ เอา สนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจก 800 บาทค่ะ ครีมชุดละ 1,200 บาท เก็บเงินปลายทาง แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร 12 ออยพลัส บำรุงสายตาเนาะค่ะ บำรุงตับอ่อน บำรุงหัวใจด้วย ด้วยผลไม้สีแดงหลายชนิดนี้นะคะ แล้วก็ยาแก้ปวดเข่า ปวดคอ ปวดกระดูก ลดบวมของเก๊าท์ แก้ปวดเก๊าท์เนาะค่ะ อย่าแพงเด้อค่ะ เงิน ให้ห่วงสุขภาพเฮาไว้ก่อน สุขภาพทุกวันนี้เหนือสิ่งอื่นใดเนาะค่ะ กะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน ให้ท่านดูแลสุขภาพดีๆ นะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ป๊าด โอ้โห ขอโทษขออภัย ว่าสิว่าหยัง เจ๊แดงก็เบิ่งแต่ข่าวอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ข่าวแผ่นดินไหว ข่าวการเมือง ข่าวสงคราม โอ้ย เบิ่งอยู่ตลอดค่ะท่านผู้ชมเนาะ ดูอยู่ตลอดเลย อินเดียขอร้องขอความช่วยเหลือทีมถ้ำหลวงช่วย 40 ชีวิตติดอุโมงค์ เอ้า โอ้ อินเดียขอร้องไทยบ่ ขอความช่วยเหลือทีมถ้ำหลวง ทีมถ้ำหลวง โอ้ เพิ่นเป็นหยัง เพิ่นเป็นหยังค่ะ บอกเจ๊แดงแหน่ ปี 3 เฮี้ยน สิงห์สาวแฟนกรี๊ดลั่นไม่อยากตาย เสี่ยผ่านฝ่าน้ำป่า หลงทิศมีสิทธิ์ตาย โอ้ย เสี่ยกะสูญงบประมาณ สูญงบประมาณไปหลายเนาะ สูญงบประมาณไปเยอะเลย ของพฤหัสปนีก็ลงแล้ว ลาวพัฒนาพฤหัสนะคะ แม่สารคามเจ๊แดงลงไปแล้วเด้อค่ะ คนตระกูลแสนสุขก็ลงไปแล้ว นี่คลิปเซียนหนองคาย ต่อไปก็สิเป็นหยังล่ะ หวยสูตรพ่อศรีจับคู่ให้นะคะ อะไรคะคนสวย
มาบ้านไงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้ง FC หน่อยลูก พี่แป้งไปนั่นอยู่ สวัสดี FC หน่อยค่ะ สวยไหม พี่แป้งเหมือนกันกับยายเลย ยายคือหน้าใหญ่แท้ ใส่แว่นใหม่ แว่น 100 กว่าบาท มันสวยกว่า 9,000 นะเนี่ย สวยปะ เออ สว่างแจ้งเลย เห็นนี่ชัดเจน เห็นนี่ชัดเจนเลย
เนี่ยแว่นเก่า
แว่นเก่านี่ มันบ่ชัดเลย 9,000 นะคะ โอ้ย
ซ้ำนี่
มันมั่วนี่ เห็นแจ้งเลยค่ะ เห็นท่านผู้ชมแจ้งเลย นี่ เช็ดเท่าใดก็บ่ใส่น้ำยา เช็ดคู่มื้อ มื้อละสามสี่รอบ เห็นบ่ มั่ว มั่วนี่ก็มั่ว มั่วชัดบ่ชัดเลยนะ โอ้ย มั่วคัก เช็ดบ่ว่าจักรอบจักรอบ นี่ อุ้ย อันนี้มันสงสัยราคา 100 เดียวที่เจ๊แดง เฮ้ย 2,000 พันนะ
เออ เก็บ
อันนี้กระชับดีกว่า อุ้ย โอ้ย แจ้งคักซะบัดนี้ โอ้ย นี่อันวีถิ่ม วีถิ่มก็เสียดายดินี่ ตั้ง 9,000 เอ้า ท่านผู้ชม ซื้อเอา ซื้อเอา เพราะว่าตาเฮาแย่ลงทุกมื้อ เฮาไปซื้อเอา ตัดนี่ก็ได้ปีเดียวคือเก่า ก็ต้องได้ตัดใหม่แพงอีก โอ้ เสียดายเงิน แต่มันก็ได้ตัดไปแล้ว อ่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ดูข่าว ดูข่าวต่อ นี่แม่ลูก เขาเจ้าอันนี้แม่ เอา ท่านผู้ชมลาก่อนซั่น ขอบคุณนะคะที่ติดตามเจ๊แดง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สั่งซื้อสินค้าก็ทักมาอุดหนุนกันและกันแน่ค่ะ ไปละ บ๊ายบาย